ครับเดี๋ยวผมจะใช้เวลา 10 นาทีผมจะรื้อเสร็จหรือเปล่านะครับ ลูกค้าสั่ง แข็งเครื่องแล้วเสื้อสูบแหวนลูกสูบแล้วก็เพลาก็เหวี่ยงครับ ตอนแรกแล้วก็ลูกค้าให้ผมประกอบให้ด้วยครับ ผมก็เลยว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมรื้อเครื่องใหม่เอาส่วนที่ว่า นอกเหนือจากนั้นออกแล้วก็ให้เหลือเฉพาะสามอย่างที่ว่านะครับแล้วก็ส่งไปเลย <laughs> ง่ายดี และอีกอย่างหนึ่งผมจะได้เอาอะไรอย่างอื่นไว้ขายด้วยครับ มา มวดวอลเดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับ10 นาทีนี่กว่าสิมากเสร็จบ่นี่พี่น้อง10 นาทีนะครับ เพราะว่า แพลตฟอร์มที่ต่อมันให้10 นาทีครับ โอเคครับผม ขออนุญาตเป็นพูดเป็นภาษากลางนะครับเนาะ ถอดออกไปหมดเลยครับผม10 นาทีน่าจะไม่เสร็จ คิดว่านะ ครับ ถ้าทำภาพแบบเร็วๆอาจจะเสร็จอยู่ครับผมจะลองดูก่อนเนาะ จะลองทำเป็นภาพแบบ ไม่ต้องกอให้มันเร็วนะครับ แบบช้าๆลองดูครับ เผื่อว่า ลูกค้าหรือว่า ช่างซ่อมมือใหม่จะได้ดูด้วยเนาะ ว่าเขาถอดตรงไหนบ้างนะครับ ในการ รื้อเครื่อง ก็ถอดน็อตออกมาครับ น็อตยึดฝาครอบมีทั้งหมด5ตัวนะ ครับ5ตัวแล้วก็เอานี้ออกมาครับ ต่อไปครับ ก็ถอดพวกชุด นี้ครับผม พวกชุดสวิตช์อะไรพวกนี้สวิตช์ปิดเปิดถอดออกให้หมดเลยครับ ถอดออกให้หมดเลยครับ ขาโช้คครับ คาบูครับ คาบูก็ถอดออกนะครับ ลูกค้าจะเอาเฉพาะแข็งเครื่องแล้วก็เสื้อสูบแหวนลูกสูบ เขาเหวี่ยงครับ เอาแค่3ชิ้นครับ แล้วก็ให้ผมประกอบไปด้วยเขาบอกว่างั้น ผมก็เลยว่า ผมระเบิดเครื่องใหม่ดีกว่าครับเนาะ น่าจะดีกว่าเพราะจะได้เอาอะไร ชิ้นอื่นไว้ขายด้วยเนาะ เผื่อบางทีอะไร ทางร้านผมมันขาดผมก็จะ มาเก็บเอาอะไรแถวๆนี้ใส่เนาะ อะไรที่ว่าผมระเบิดเครื่องอุ้ยน้ำมัน ผมลืมเทน้ำมันออกนะครับนี่ เครื่องนี้ผมทำการปรับจูนลองดูนะครับ ก่อน <laughs> น้ำมันฟงเสนาข่อยพี่น้อง <laughs> เขาปากก็เรียกแลบๆด้วยข่อยแซ่บคักว่า <laughs> ครับเก็บให้หมดเลยครับ ผมว่าน่าจะไม่เสร็จน่าจะไม่ทันนะ10 นาทีครับเวลาแค่10 นาทีน่าจะไม่ทัน เพราะมันก็หลายอย่างกันเนาะ มันไม่ใช่ว่าจะถอดชิ้นสองชิ้นนะครับ หลายอย่างเลยทีเดียวเนาะ โอเคครับ ตัวนี้ก็ต้องถอดออก ถอดครับถอดออก งัดแรงไม่ได้ครับต้องค่อยๆงัด เพราะว่าเราจะเอา อะไรบางชิ้นเอาไว้ ขายเนาะ10 นาทีที โปรเกณฑ์ตัวนี้น่าจะใช้ไม่ได้ครับ ใช้ตัวใหม่ละ เสียเวลาแค่แกะตัวนี้ก่อนเกือบนาทีแล้วมั้ง นี่ครับ ติดแน่นใช่ไหม แน่นตึ๊บเลยเนาะ เสียเวลากับตัวนี้ก็ไม่นานครับนี่ นี่ครับ เสียเวลาหลายนาทีเลยนี่ตัวนี้เนาะ จิบลอกหลุดมาแล้ว นี่ครับ เสื้อสูบไม่ต้องถอดนะครับ ทีนี้ก็มาถอดพวกชุดสตาร์ทกันครับผม เดี๋ยวใช้ตัวนี้คลายมันหลวมก่อนนะครับเพราะว่าสว่านผมมัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ น่าจะไม่ทันครับ10 นาทีน่าจะไม่ทัน น่าจะไม่เสร็จ ไม่เสร็จแน่นอนครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับนี่ก็ต้องถอดออกนะครับ พวกไฟถอดออกให้หมดเลย โอ้โหแน่นมาก ต้องใช้ หกเหลี่ยม ตัวดีๆหน่อยครับ เดี๋ยวหัวมันรูดมันจะงานเข้า เอาแข็งเครื่อง ชุดสูบแหวนสูบเพาก็เหวี่ยง นะครับ ลูกค้าเอาแค่3อย่าง ประกอบไปด้วยครับว่า ถอดจานไฟครับ ไม่ใช่ ถอดไฟเสร็จแล้วก็ถอดจานไฟ จานไฟก็ต้องถอดครับเดี๋ยวผมถอดจานไฟก่อน หมุนซ้ายนะครับ หมุนออกด้านซ้าย ที่จานไฟมันจะช้าหน่อย ผมจะลองข้อดูก่อนนะครับบางทีเราข้อมันออกนะครับข้อค่อยๆดูก่อน อันนี้แหวนจัดไฟครับ เดี๋ยวน็อตตัวเมื่อกี้มาใส่ใหม่ครับ จะลองข้อดูเนาะ จะข้อแรงครับตัวเกลียวมันเสียถ้าค่อยๆถ้าไม่ออกก็ใช้วิธีอื่นนะครับ ใช้น้ำยา คลายเกลียวซะหน่อย ข้อที่หัวน็อตครับค่อยๆลองดูก่อนนะครับ พอครับไม่ต้องฝืนถ้าข้อขนาดนี้ไม่ออกเดี๋ยว เกลียวจะเสียครับ ก็จะใช้เป็นตัวตอก ตัวนี้ครับ ผมไม่มีสามขาถ้ามีสามขาจะดีครับ ข้อมันสะเทือนครับข้อมันสะเทือนแล้วก็ออกแล้วครับเรียบร้อย นี่ครับ น็อต จานไฟออกมาครับจานไฟ มันจะมีสลักกิ๊บล็อกนี่สลักครับสลักจานไฟครับก็ไว้นี่ครับจานไฟลูกค้าไม่เอานะครับถอดออกครับ โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว ตัวนี้จะแถมไปให้ลูกค้าด้วยก็ดีเนาะครับตัวครอบตัวนี้เนาะ ทีนี้ก็ผมจะทำการถอดฝั่งนี้ก่อนครับแผ่นคาร์ดเขาก็ไม่เอาเนาะคาร์ดสเตอร์เขาไม่เอาครับ ตัวนี้ต้องใช้เป็น เดี๋ยวผมทดลองเอาหัวเทียนหลอกใส่ดูก่อนครับถ้าไม่ออกก็จะใช้เป็นเชือกครับ ทดสอบดูก่อนเนาะ ครับใช้เป็น ตัวนี้ครับยิงออกครับ เปลี่ยนหัวบล็อกครับผม ใช้เป็นเบอร์19ครับ หมุนออกหมุนด้านขวานะครับ โอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับถ้าเป็นบล็อกลมเนี่ย แค่นี้สบายมากครับยิงค่อยๆออกแล้วถ้าเป็นบล็อกลมเนาะ ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ครับก็ใช้เป็น ค้อนในการเคาะออก เวลาผ่านไป8 นาทีแล้วครับผม น่าจะไม่ทัน อีกแค่2 นาทีครับน่าจะไม่เสร็จ ก็ไปดู ถ้าอยากดูต่อดูทางแพลตฟอร์ม บ้านสีแดงเด้อ เรียบร้อยครับออกแล้ว ยิงต่อเลยครับทีนี้ ครับผม เนี่ยสาเลยพี่น้อง เดี๋ยวประกอบใหม่ครับไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับเอามาหมดเลยครับ ก็แหวน ลูกปืนครับ ฝั่งนี้ก็คงที่นี้เรามาถอดพวก อันนี้เดี๋ยวถอดที่หลังก็ได้เนาะ ครับ ถอดชุดโครงตัวนี้ก่อนครับ ใช้เป็น ไขควง ปักแบน มันจะมี ตัวนี้ล็อกอยู่เนาะครับ ลูกยางครับผมนี่ ฝั่งนี้มีทั้งหมดฝั่งนี้มี3ตัวนะฝั่งนี้ ใช้เป็น ไขควงหัวแฉกครับ ตัวนี้เป็นหัวแฉกนะครับเดี๋ยวผมใช้เป็นสว่าน ยิงครับจะได้เร็วขึ้นเนาะ ออกมาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เทลงตัวนี้ใช้เป็นปากแบนครับ ตัวนี้ บางยี่ห้อก็จะใช้เป็นหกเหลี่ยมแล้วแต่ครับแล้วแต่ เลย ได้หมดครับ หัวท็อปก็ได้ครับแล้วแต่ ใช้เป็นครีมนะครับครีม เนี่ยยังอีกนิดนึง นี่ครับน็อตตรงนี้เนาะ นี่ก็เทเลยครับ ครับเป็นน็อตตรงนี้ครับ2ตัวเนาะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับต่อไปเรามาถอดฝั่งนี้กันครับ ฝั่งนี้ต้องถอดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ3จุด ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเนาะ ครับ10 นาทีไม่น่าจะทันเนาะ10 นาทีนะครับ10 นาทีแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะลอง โอเค ถอดนี้ต่อครับ ตัวนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมเนาะ เป็นหกเหลี่ยม นี่ท้าย นี่เป็นน็อตหกเหลี่ยมครับ น็อตประมาณนี้ น็อตหกเหลี่ยม ลูกมาแหละ ด้านในก็จะเป็น สปริงก้นหอยนะครับ สปริงก้นหอย ได้น็อตยึดหนึ่งตัวครับเป็น น็อตสกรูเกลียวห่างนะครับ ครับผมแบบนี้ครับตัวนี้ออกมาด้วยเนาะครับ ต่อไปก็มาเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ ใช้เป็นสว่านเร็วดีเนาะ นี่ครับผม ต่อไปก็ตัวนี้ใช้เป็นปากแบนครับ เหมือนที่แจ้งให้ทราบนะครับบางยี่ห้อก็ใช้เป็นหัวท็อกน็อตหัวท็อกยึด บางยี่ห้อก็เป็นน็อตหกเหลี่ยมยึดนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละยี่ห้อจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ นี่ครับผมมาแล้ว นี่ก็จับเทเลยครับให้มันหลุดร่วงมาเลยครับ เนี่ยร่วงมาแล้วครับนี่ ต่อไปแล้วก็ทำการแยกโครงเลยครับผม ก็เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่เทน้ำมันเลยเนาะ เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้ครับ นี่ครับตัวนี้ ครับก่อน แบบนี้ครับ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่เทน้ำมันออก ลืมเทน้ำมันออกมาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อครับเด้อ พูดไปก่อน นะครับ ต่อไปก็ดึงเลยครับ ดึงเลย เหลือตัวไหนล่ะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เสร็จแล้ว มันแน่นเนาะ ก่อน ติดตัวไหน ติดตัวไหนวะ ฟิตเท่าไหร่ ธรรมดางานได้ค่อยก่อนดิพี่น้อง ติดลูกยางตัวไหนวะ ติดลูกยางตัวนี้ อ๋อ ลูกยางตัวนี้มันพับอยู่ครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมดึงลูกยางที่มันพับเนาะ อ่ะ ก็แยกมาเลยครับ ก็เหลือชุดนี้นะครับผม ถอดนี้ไม่กี่ชิ้นก็ได้นะครับเนาะ ข้อลีดนี่จะแถมไปไหม ตัวนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวก่อน ถอดตัวนี้ด้วยครับ <laughs> เลย 10 กว่านาทีแล้วเนาะ ครับผม ถ้าเบิ่งใน YouTube นี่ ผมลงเต็มเวลาเลยครับ TikTok นี่มันจะตัดไปแค่ 10 นาทีครับ ถ้าใครดูบนแพลตฟอร์ม TikTok มันจะตัดไปแค่ 10 นาทีนะครับ มันให้เวลาสูงสุดแค่นั้นครับ TikTok อุ้ย ร่วง อ่ะ วันนี้ผมสิบ่เฮ็ดไว ผมเฮ็ดช้าๆเด้ เพราะว่ามันเลย 10 นาทีแล้วเนาะ ผมจะไม่รีบแล้วนะครับ จะทำไปเรื่อยๆครับทีนี้ ทำไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ ตอนแรกผมทำเวลาให้เข้ากับ TikTok นะครับ ตอนแรกเนาะ ก็เลยรีบไปหน่อยครับ น็อตเก็บไว้ครับ ครับ ผมว่ารื้อ กับประกอบ ถ้าสมมติว่าผมประกอบเฉพาะชุดนี้จ้าลูก
พ่อ ขนมหนูหมดพาไปซื้อขนมหน่อย
จ้าแป๊บนึงแป๊บนึงพ่อทำคลิปอยู่แป๊บนึงลูก
พาไปซื้อขนมหน่อยปาเตียว ไปซื้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวพ่อพาไป
ร้าน ป้าดา
เดี๋ยวยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จ
ไปซื้อร้านยายพา
โอเคโอเค
ไปซื้อร้านยายพายายพายายพา พายายพา
ลูกกวนพี่น้อง
ยายพา
<laughs> ลูกกวน
ยายพายายพา พา
ตัวนี้ก็ต้องถอดออกนะพี่น้องเนาะ
ยายพา
ต้องถอดออกนะครับ
พา หนูอยากไปซื้อร้านป้าดาไม่อยากไปซื้อร้านยายพา
พ่อถ่ายคลิปอยู่ลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวพ่อพาไปลูก เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ถอดตัวนี้ก่อนพี่น้อง โอเค เหงื่อเริ่มแตกพี่น้องว่าตอนแรกว่าจะเปิดพัดลม ผมย่านมันเสียงฟูฟูย่านพวกเจ้ารำคาญนะครับ เนาะ ครับ เอาแต่แข็งเครื่องมาดิ เอาแข็งเครื่องซื้อสูบไปลูกสูบ <laughs> ลูกสาวมากวน เครียดละคุณไปนั่งลงงอกคุณ โอ้10 นาทีมันก็ โอ้มันเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ10 นาทีครับ มันต้องสักครึ่งชั่วโมงพอดีเนาะครับเนาะ ถ้าเวลาครึ่งชั่วโมงน่าจะโอเคเนาะ ครับ มา ถอดตัวนี้ออกครับผม ออกเลยครับ เอาเฉพาะแข็งเครื่องเนาะตามคำขอเนาะ ครับตัวนี้ก็ต้องถอดออกครับถอดออกให้หมดเลยครับผม ถอดเลย โอ้นี่ครับเฟืองปั๊มครับเฟืองปั๊มหลอดโซ่ แล้วก็ตัวนี้ครับ ฝาครอบปั๊มน้ำมันหลอดโซ่ครับถอดออกเลยเนาะ ถอดหลายอย่าง เขาบ่ได้สั่งมื้อนี้เด้ครับถ้าเขาว่าให้ประกอบปั๊มยังให้นำผมก็สิบ่ต้องถอดหรอกครับ ก็จะเอาไปให้เขาเลยเนาะ ก็เหมือนอย่างที่พูดให้ฟังนะครับผมนะที่จริง ประกอบเสื้อสูบแข็ง แล้วก็เพาเหวี่ยง ตามที่ลูกค้าสั่งเลยก็ได้ครับ3ชิ้นแต่ว่าจริงๆอะไรผมมันขาดเยอะผมอยากจะระเบิดเครื่องเอาอะไรด้วยครับจุดประสงค์ผมเนาะ ก็เลยทำแบบนี้น่าจะโอเคกว่าครับ เราก็ระเบิดเครื่องเอาเฉพาะส่วนที่ลูกค้าไม่ต้องการออกแล้วก็ ส่งเฉพาะส่วนที่ ลูกค้าสั่งไป2-3ชิ้นนี่เราก็ดึงออกแบบนี้ครับ ดึงออกแล้วก็ น้ำมันลิงโซ่นี่ แถมอะไรดีมั้งครับ เนาะ ใส่ไปให้เลยก็ดีก็ได้เนาะ ครับเพราะราคามันไม่กี่บาทไม่ต้องออกเนาะตัวนี้นะครับใส่ไปเลยดีกว่า ใส่ไปเลยหรือจะไม่ใส่วะ ใส่ยังไม่ใส่เนาะ <laughs> คือหลายใจเลยข่อย <laughs> ถอดออกไหม แต่มันแน่นดีนะครับของมาร์คมันจะแน่นดี ถอดออกครับผมเพราะลูกค้าไม่ได้สั่งเนาะโอเค ถอดออกดีกว่าเนาะถอดออกดีกว่าครับ อันนี้เดิมทีมันจะมากับ แข้งอยู่แล้วครับเนี่ยพวกลูกยางนี่ครับลูกยาง เนี่ยแล้วก็พวกไอ้ซิงเกิลเวียง ถ้าเราซื้อแข้งมามันจะมีมาแบบนี้แล้วครับนะอันนี้ถูกต้องโอเคครับผมนะ ตัวนี้ที่จริงมันจะไม่มีมาครับเนี่ยตัวเนี้ยตัวรองไอ้รองโซ่เนี่ยผมถอดออกดีกว่าลูกค้าหาใส่ออเดอร์เพราะว่าลูกค้าไม่ได้สั่งเนาะ ถอดออกครับผม โอเค ก็ครบแล้วเนาะ ตัวนี้มัน <coughs> ถ้าเราไปซื้อแข้งใหม่เนี่ย ตัวนี้มันจะไม่มีมาแบบนี้นะครับตัวนี้ผมต้องถอดออกนี่ครับ ไอแผ่น แผ่นรองจานไฟหรือว่าแผ่นครอบซินเขาเหวี่ยงตัวนี้เนาะถอดออก ลูกค้าก็ไม่ได้สั่งเอาตัวนี้เนาะถอดออกเลยครับถอดออกเลย ถอดออกเลยนะครับ ถอดออกไว้ขายนะครับบุย <laughs> แถมอะไรถอดนะครับ โอเคครับถอดออกเลยครับ เดี๋ยวลูกค้าก็ไปประกอบเอาเองครับ ประกอบเอง โอเคครับ ถอดเลยครับถอดเลย เอาละครับ นะครับออกมาครับออกมา แล้วก็ฝาปิดตัวนี้ ลูกค้าก็ไปหาใส่เอาเองนะครับ มันก็จะไม่มีมานี่ต้องถอดออกครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ แล้วก็ที่จริงไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้นี่มันก็ไม่มีมานะครับแต่ว่านี่ผมแถมให้ผมแถมอย่างเดียวคือตัวนี้ครับท่อสุญญากาศ เพราะว่าถ้าจะถอดตัวนี้อีกมันก็จะน่าเกลียดเกินครับนะแถมเลยครับ คอรีดนะครับคอรีดเดี๋ยวผมถอดออกก่อน ครับ คอรีดเดี๋ยวลูกค้าไปหาใส่เอาเองนะครับถอดออกก่อนเนาะ
ใส่ไดโนเสาร์ก็ได้ไหม
เพราะว่าลูกค้าไม่สั่งมันจะว่านะครับ คอรีดแล้วก็อะไรอีกครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ต้องถอดออก นี่ถอดออกครับ โอเคครับผม ก็เหลือ เดี๋ยวพอก่อนครับ ออกแล้วครับ ออกง่ายเอาได้เลยปะ รุดค่อยลอยออกมา นี่ครับ ตัวนี้ก็แถมไปเลยครับนะแถมไปเลย ก็เหลือตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะต้องเอาออกเนาะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมถอดออก โอเค สุดท้ายแล้วครับผม เสร็จแล้ว เอาละ ก็หมดแล้วครับ
พ่อหนูอยากไปซื้อขนมนะป้าดา
โอเค เดี๋ยวพ่อพาไปลูกเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผมนะ นี่ก็คือที่ลูกค้าสั่งนะครับ สั่งก็คือลูกค้าสั่ง
พาไปซื้อขนมร้านป้าดาหน่อย
เดี๋ยวลูกใกล้เสร็จแล้วลูกใกล้เสร็จแล้วที่ลูกค้าสั่งก็คือชุดสูบแหวนลูกสูบเพลาก็เหวี่ยงแล้วก็แข้งนะครับ แล้วก็ลูกค้าบอกให้ประกอบให้ด้วย ก็ แบบนี้เลยครับ <laughs> ประกอบไปด้วย ครับ แบบนี้ดีกว่า โอเค ได้เหมือนกันครับ ก็เรียบร้อยครับผมเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยครับผมคลิปนี้เนาะ